ครับสวัสดีนะครับ พี่ๆน้าๆนะครับ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้ มารีวิวให้ชมนะครับ ยังเหลืออยู่นะ4ลำนะครับนี่ <laughs> นะครับกำคอลงนิ้วนะครับ นี่กำคอลงนิ้ว2นะครับ แล้วก็ กำคอ ธรรมดานี่ยังเหลือ2แล้วก็ปืน0นะครับ1นะครับ แล้วก็จะแจ้งรายชื่อลูกค้าด้วยนะครับ คิวถัดไปนะครับ แจ้งรายชื่อลูกค้าคิวถัดไป นะครับ สินค้าก็ส่งให้วันนี้นะครับ เอาขึ้นรถแล้วครับ นะครับ ก็จะมีของพี่ส่งที่ส่งท้ายมาทำใหม่นะครับโกปินของพี่ อะไรสุเพชรนะครับสุเพชร นะครับส่งท้ายมาทำใหม่นะครับใส่รางเบอร์3แล้วก็มีของพี่ นะครับที่จะทำนะครับเป็นพี่ก๊อตนะครับ พี่ก๊อตไอ ชทวัชชัยนะครับ กำคอล่องนิ้วนะครับแล้วก็ คนพี่เนี่ยสั่งมาในเพจพี่คนบ้าไก่ตีนะครับแล้วก็พี่สพิรุษนะครับสพิรุษชื่อภาษาอังกฤษนะครับกำคอล่องนิ้วนะครับรางเบอร์1แล้วก็คุณพี่เจกนะครับนิมิต ก็มีเดอะเบนนะครับพี่เดอะเบนสั่งมาในไลน์นะครับ เป็นรางอลูมิเนียมนะครับที่ผมแจ้งไปนะครับรางไม้นะครับผมรับคิวงานแล้วนะครับรางไม้นะครับ รางไม้รับคิวงานเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับรางไม้รับคิวงานแล้วนะครับถ้าท่านไหนสนใจก็ ทักมาหาผมได้นะครับ รางไม้นะครับมันก็จะราคานะครับราคาจะ จากปกติกำคอมันราคาปกติมัน 2,700 นะครับก็ มันมีค่าขนส่งที่เพิ่มขึ้นนะครับค่าขนส่งค่าไม้ที่เพิ่มขึ้นนะครับจาก 2,700 ก็ เพิ่มอีก200นะครับเป็น 2,900 นะครับกำคอรางไม้นะครับ ถ้าเป็นทรงกำคอนะครับรางไม้ไม่มีแนบแก้มแบบนี้นะไม่มีแนบแก้มแบบนี้นะครับนะเป็นเรียบๆนะครับ ก็ราคารางไม้ 2,900 นะครับพร้อมใช้งานนะครับรางไม้ 2,900 นะครับยังว่างนะครับนี่กำคอแนบแก้มนะครับเลี้ยงกระโจมคอยาวนะครับเกือบถึงโคนปีกเลยนะครับนี่ ปีก45นะครับ ปีก45ตัวนี้ใส่ยางได้5เส้นนะครับ ใส่ยางได้5เส้นสบายเลย4เส้น5เส้นนะครับ นะครับตัวนี้จะแจมลายเสือด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับ มีแจมลายเสือมีตาไม้เยอะๆนะ แจมลายเสือด้วยครับตาไม้เยอะครับ นะครับถ้าลูกค้าอยากได้ตัวนี้ 3,500 ครับรวมส่งนะครับราคารวมจัดส่งนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ตอนนี้มีอยู่2ลำนะครับ ถ้า ก็ต้องรอดูไปเรื่อยๆนะครับสเปคนะครับสเปคจะเป็นรางเหลี่ยม ตัวโป่ง ตัวโป่งแข็งแรงนะครับตัวนี้ ไกเป็นไกสเตนเลส safe นกนะครับ ไกสเตนเลสนะครับไกสเตนเลส safe นกนะครับ ปีกอลูมิเนียมหนา6มิลนะครับยาว45เซนราง130นะครับ ครอบสเตนเลส นะครับครอบสเตนเลสไกสเตนเลสนะครับนี่ ครับขาจับท่อสเตนเลสนะครับ ถ้าลูกค้า ถ้ายังไม่ได้ปล่อยก็เดี๋ยวถ้ายังไม่ได้ขายถ้ายัง ก็เดี๋ยว จะออกเบอร์นะครับจะออกเบอร์งวดหน้านี้น่าจะเอาแบบ ให้มันได้ทั้ง2ตัวล่าง2ตัวบนเลยนะ แบบออก2ลำนะครับ น่าจะออก2ลำเลย สมมุตินะครับ สมมุติแบบนี้นะผมว่ามีเกมให้เล่นสมมุตินะครับมีเกมให้เล่นนะนี่2ลำแบบนี้เลยมันเหมือนกันนะ นี่ นะครับ2ลำแบบนี้สมมุติว่า ครับ นะปกติถ้าออกเบอร์เดียวสมมติผมออกเบอร์เดียวเนาะมีเกมเล่นออกเบอร์เดียวสมมติ ออกเบอร์นี้60 บาทสมมตินะออก60 บาทนะครับได้แค่2ตัวล่างเนาะ ถ้าเลขมันออก2ตัวล่างก็ได้ลำนี้แต่ลูกค้าที่ซื้อ ไอ้มันออก2ตัวบนที่มันถูก2ตัวบนเนาะมันก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าผมเอาแต่2ตัวล่างเนาะ แต่ทีนี้ผมจะเอาแบบ ได้ทั้งล่างทั้งบนเลย2ตัวก็คือ นะครับ สมมุติ แต่ราคาเบอร์มันจะอยู่ที่เบอร์ละ120 บาทนะครับเบอร์ละ120 บาทผมว่าคุ้มนะ ครับผมว่าคุ้มนะเบอร์ละ120สมมุติ เบอร์เดียวนะครับเบอร์เดียว120 บาทสมมุติ01แบบนี้นะครับ01เบอร์ละ120ก็คือถ้าออกล่าง01ก็ได้ไปเลยนะครับออกบน01ก็ได้ไปเลยนะครับนี่นะครับมันจะคุ้มค่าตรงนี้นะครับ มันมีลุ้นก็คือ มันมีลุ้นได้ทั้งล่างทั้งบนนะครับมีลุ้นทั้งล่างทั้งบนเลยนะครับ มันจะไม่เหมือนแบบว่าลุ้นแค่2ตัวล่างเนาะ นะครับแต่ว่า ก็ต้อง ออก2ลำนะครับก็ได้2ลำสมมุติ ถ้าลูกค้าท่านหนึ่งจอง2เบอร์แบบนี้นะครับ01กับ02นะครับในราคาเบอร์ละ120 2เบอร์240นะสมมุตินะ240ปุ๊บนะครับ สมมุติ ล่างออก01นะครับ บนออก02ลูกค้าจองมา2เบอร์นะครับ240บาทนะครับถูกทั้งล่างทั้งบนนะครับ2เบอร์200สมมุติ240บาทปุ๊บ นะ ได้ปืนยิงปลาแบบนี้เลยครับปืนยิงปลา2ลำนี้เลยนะครับไปใช้เลยนะครับในเราเอ่ยเลยนะครับนะ <laughs> ไม่อยากจะเอ่ยเลยนะผมว่านะ <laughs> นะครับเหมือนได้มาฟรีๆเลยแหละ <laughs> นะครับมันก็ พูดถึงสำหรับคนที่ได้นะสำหรับถ้าลูกค้าท่านไหนไม่ได้ก็ มันเป็นเกมกติกานะครับมันเป็นเกมเล่นร่วมกันเล่นแบบ ไม่ซีเรียสนะครับพูดถึงไม่ซีเรียสเนาะสนุกแบบนี้นะครับถ้าได้ก็คุ้มนะครับถ้าได้ก็คุ้มค่านะครับนะครับนะ ถ้าไม่ได้ก็เป็นเกมคิดเป็นเกมกติกาเล่นนะครับเหมือนเราซื้อลอตเตอรี่แบบนี้เนาะ เหมือนเราซื้อลอตเตอรี่แล้วก็หวังรางวัลใหญ่ๆนะครับผมซื้อมาเป็นปียังไม่เคยถูกเลยนี่ <laughs> นะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับถ้า สมมุติถ้า งวดหน้าก็คือเอา2ลำเลยนะครับออก แต่ปืนศูนย์จะเก็บไว้ก่อนนะครับปืนศูนย์นี้จะเก็บไว้ก่อนยังไม่ทันได้ออกนะครับ ก็ต้องรอดูก่อนแล้วสมมุติไม่งั้นก็จะออกเป็น2ตัวนี้นะครับ เอาเป็นกำคอล่องนิ้ว2ลำนี้อะไรดู ไม่รู้เดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าจะออกตัวไหนนะครับเอาเป็นกำคอล่องนิ้วหรือว่า เป็นกำคอแนบแก้มดี เดี๋ยวให้ดูก่อน เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ผมว่ามันคุ้มอยู่นะผมว่านะสมมตินี่ โอ้ยุง นะครับนี่ ดูลายนะครับมันลายไม่ธรรมดานะตาไม้ดูนะครับนี่ นะครับดูตาไม้ นะครับสเปค แต่กำคอนะครับตัวนี้กระโจมจะยาวกว่านิดนึงเนี่ยนะครับตัวบนนะครับ ตัวบนกระโจมจะยาวกว่าตัวนี้นิดนึง ก็แข็งแรงเหมือนกันอยู่มันเหลือช่องว่างนิดเดียวหนึ่ง นะครับ ถ้าจะออกไม่แน่ก็อาจจะออกเป็น กำคอล่องนิ้วนะครับสองลำนี้เลยนะครับ ได้ทั้งล่างทั้งบนเลย เบอร์เดียว120 บาทนะครับลุ้นสองอย่างลุ้นทั้งล่างทั้งบนเนาะ ผมว่ามันมีสิทธิ์เยอะมันแบบ ครับ บางทีอย่างงวดที่ผ่านมานะลูกค้าถูก2เลขท้าย2ตัวบนเนาะก็ไม่ได้เพราะว่าผมเน้นแค่ออกลำเดียวไง ออกลำเดียวเพราะว่าออกลำเดียวก็คือออกแค่2ตัวล่างเนาะ แต่ถ้างวดนี้ นะออก2ลำออก2ลำก็คือได้เลยนะครับ ใครถูก2ตัวล่างก็เอาไปเลย1ลำถูก2ตัวบนก็เอาไปเลย1ลำนะแบบนี้นะผมว่า น่าจะ work นะครับ หรือคนเดียวนะสมมุติถ้าคนเดียวซื้อ2เบอร์นะครับซื้อ2เบอร์คนเดียวซื้อ2เบอร์ปุ๊บ ถูกแม่งทั้ง2เบอร์เลย <laughs> นี่นะครับ <laughs> นะครับนะผมว่าโอ้สับกันไปยิงแบบ แจ่มๆเลยผมว่านะ ครับลูกค้าที่ผมส่งไป งวดที่แล้วก็ลูกค้าเขาได้รับแล้วนะครับ ถ้าราคาขายลูกค้าอยากได้นะครับทักมาหาผม 3,500 นะครับ รวมค่าจัดส่งนะมี นะครับมี นะครับปืนศูนย์นี้ราคา 5,800 บาทนะครับนี่ นะทักมาได้เลย ปืนศูนย์ 5,800 ครับตัวนี้ไม้กระพี้เขาควาย ผมให้ดู แต่ปืนศูนย์นี้จะหนักหน่อยนะผมบอกก่อนเลยแต่ปืนศูนย์นี้หนักหนักนะครับ3 โลนะครับ3 โลนิดๆนะครับปืนศูนย์นี้หนักนะครับเพราะว่า นะครับ มันมีทั้งเนี้ยครับที่มันหนักคือ1เพิ่มมานี่ ศูนย์หน้าศูนย์หลังกระบอกล็อกออโต้นะครับนี่ครับ มันเพิ่มมาปีก50นะครับมันเพิ่มมาแล้วนะครับน้ำหนักมันก็ เพิ่มตามทุก option มันก็เพิ่มตาม option ของมัน นะครับ3 โลนะครับตัวนี้ปืนศูนย์นะครับทักมาได้เลยนี่ นะครับสวยๆเลย นะครับ 5,800 บาทนะครับตัวนี้ 5,800 ดูอีกฝั่งหนึ่ง นะพร้อมใช้งาน ทักมาหาผมได้เลยนะครับ ปรับศูนย์คือเป็นขั้นบันไดนะ ส่วนมากจะอยู่ที่ขั้นที่1ที่2นี่แหละผมใช้นะ ที่2นี่แหละขั้นที่2นะครับ ที่2ที่3ก็อยู่ประมาณนี้นะครับแล้วแต่เรายิงใกล้ยิงไกล นะครับ นะ เดี๋ยววันนี้ก็จะออกไปส่งสินค้าให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวพาไปดู ครับผมใส่รถเรียบร้อยแล้วครับแท็กติดชื่อลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เนี่ยนะครับ นะครับ สินค้าก็จะออกแล้วนะครับนี่ใส่รถไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กินข้าวเดี๋ยวก็ออกไปส่งให้ลูกค้านะครับนอนรอได้เลยพี่นะครับอยู่ใกล้ๆนะครับ ถ้าอยู่ไกลน่าจะเป็นวันจันทร์นะครับเพราะว่าวันนี้วันเสาร์นะครับ วันนี้วันเสาร์ก็น่าจะถ้าอยู่ใกล้ก็น่าจะ ถึงเลยนะเพราะว่าส่งให้ด่วนนะครับ แต่ถ้าอยู่ไกลๆหน่อยน่าจะเป็นวันจันทร์นะครับวันจันทร์น่าจะได้นะครับเพราะว่ามันติดเพราะว่าไปรษณีย์หยุดวันอาทิตย์นะครับมันจะติดวันอาทิตย์1วัน นะครับ นะถ้าลูกค้าอยากได้อุปกรณ์เสริมไม่ว่าจะเป็นสาย PE ปีกขาจับท่อไก ครอบไกนะครับมี ยางนะครับ ยางตอนนี้ก็เหลือแต่14กับ11นะครับ15กับ14รูเล็กของยังขาดอยู่นะครับของเข้ามาเดือนหน้าเนอะ นะยังเหลือแต่14รูเล็กแค่เส้นละ100นะครับ แล้วก็ PE แล้วก็ ไอ้ที่ร้อยเหงือกปลาเนี่ยลูกค้ามียังนะครับนี่ เวลาอยู่บนต้นไม้ก็ หย่อนสายลงมาเลยนี่ ร้อยเหงือกปลาแล้วก็ หย่อนลงมาแช่น้ำไว้เลยนะครับ แล้วก็ยางมัดสำเร็จผมก็มีนะครับ คู่ละ90 บาทมัดสำเร็จนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าสนใจรางไม้ รางอลูมิเนียมผมก็ทักมาหาผมได้นะครับ เบอร์โทรหรือโทรมาสอบถามก่อนก็ได้เบอร์โทร 0986253806 นะครับ เบอร์โทรกับ ID Line อันเดียวกันนะครับ Facebook อิสระภาพ นะครับ Facebook นะครับ อิสระเป็นวรรคภาพนะครับ ไม้แบบนี้มีเยอะครับนี่ไม้แบบนี้ผมมีเยอะอยู่นะครับ ผมเก็บไว้นะครับผมเก็บไว้เยอะอยู่ไม้แบบนี้มันจะลาย จะไม่เหมือนประดู่แดงประดู่แดงจะไม่ค่อยมีลาย แต่ตัวนี้สีมันจะไม่แดงแต่มันจะมีลาย นะครับตัวนี้ เป็นประดู่ส้มนะครับประดู่ส้ม ลายจัดจ้านนะครับจัดจ้านสุดยอด คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณพี่ๆนะลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับ คลิปวิดีโอที่ คอมเมนต์นะครับท้ายที่มีนะบางท่านบอกว่าท้ายผมมันเล็กนะครับพี่แกบอกว่าท้ายเล็กไปนิดนึงนะครับก็ ผมแก้ไขแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ท้ายผมจะใหญ่แล้วนะครับ ท้ายมันจะอยู่ที่10นะครับ10 กว่าเซนเลยนะครับตรงนี้ท้ายจะใหญ่ดู ใหญ่อยู่นะครับ ท้ายจะใหญ่แล้วนะครับทีนี้ท้ายจะไม่ได้เล็กเหมือนแต่ก่อนนะครับ นะครับนี่ดูนะครับตรงท้าย ก็ประมาณนี้ นี่ นะฝ่ามือ ท้ายสุดนี้จะอยู่ที่ประมาณน่าจะ10กว่าเซน ตรงท้ายนี่น่าจะอยู่12-13เซนมั้ง12-13เซนนะ สมส่วนนะทำให้มันสมส่วนกันนะ แต่ก่อนก็ท้ายมันก็ค่อนข้างที่จะเล็กอยู่นะครับค่อนข้างที่จะเล็กเพราะว่าแต่ก่อน ก็เล็กเล็กเล็กอย่างที่ลูกค้าบอกครับแต่ก่อนนะครับ ทีนี้ก็แก้ไขให้มันท้ายมันเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ2เซนนะเกือบ2เซน ท้ายมันจะใหญ่นะมันจะสมส่วนครับ แต่ก่อนดูท้ายมันจะเรียวๆนิดนึง นะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ